สวัสดีค่ะ Took Inter Training ออนไลน์วันนี้นะคะ จะมาพาทีมงานนะคะ โหลดแอป Zoom แล้วก็พาเข้าห้อง Zoom ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ กดเข้าไปที่ ห้องไลน์นะคะ ตุ๊กส่งลิงก์เข้าที่ห้อง Basic นะคะ กดเข้าไปตรงลิงก์นะคะ แล้วก็กดติดตั้งนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีลิงก์นะคะ ก็ให้เข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า ZOOM นะคะ หน้าตาของเจ้าห้องซูมก็จะเป็นรูปวิดีโอมีวงกลมสีฟ้านะคะ เดี๋ยวรอการติดตั้งแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วจะพาเข้าห้องซูมกันนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดเข้าไปเลยนะคะ กดทางด้านฝั่งขวานะคะ ตรงนี้เป็นช่องใส่ ID นะคะ เราก็จะมีรหัสของห้องก็คือ 601 นะคะ 585111 นะคะ แล้วเราก็ปัดตรงตัวแถบหนังสือที่อยู่ข้างล่างนะคะ TURN ไปฝั่งขวานะคะ ให้เป็นสีฟ้าแล้วเราก็กด แถบสีฟ้าด้านล่างนะคะ จากนั้นพอมาหน้านี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนใส่ชื่อเรานะคะ ใส่ชื่อตามลายเลยนะคะ ถ้าคนที่ยังไม่เคยเข้าต้องใส่รหัสอีเมลด้วยนะคะ แต่ถ้าคนที่เคยเข้าแล้วอาจจะไม่ต้องได้ใส่นะคะ เพราะว่ามันจะมีเขาจะจำอยู่นะคะ แต่ถ้าขึ้นให้ใส่เราก็ใส่นะคะ จากนั้นก็กดโอเคนะคะ เราก็จะผ่านเข้ามาในหน้าห้องซูมนะคะ
ฮัลโหลพี่ตองคะ พี่ตองเสียงเงียบไปค่ะ
โดยปกติหน้านี้นะคะ ถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเรามีมากพอนะคะ มันจะขึ้น
โอ้ต้องขออภัยที่พอดีมีสายเข้านะครับท่านที่จะโทรโทรตอนนี้นะครับ
เมนูหน้านี้ให้เรานะคะ
นะครับ ไปหาจอไม่เจอ
ก็จะมีรูปไมค์นะคะ
เลยโอเคนะครับก็มีอะไรครับแล้วก็มีรูบี้อีกทุกคนนะครับท่านเตรียมมามีรูบี้คนนี้เลยครับ
รู ปวิดีโอนะคะรูปเมนูต่างๆเหมือนที่เราใช้ไลน์อะค่ะ
รูบี้เด็กน้อยโกอินเตอร์เรานะครับที่มีโอกาสได้ดังอีกแล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังประชุมกันอยู่
สำหรับใครที่เอาไปโพสต์ก็โพสต์ให้เต็มที่นะครับตอนนี้ในหนังสือ เป็นภาษาของพิธีธรรมนะครับปีที่17ฉบับที่195เดือน กุมภานะครับเดือนกุมภาแต่ออกวางขายเดือนมีนานะครับก็น่าจะเหลือไม่มากแล้วนะครับก็ไปหาซื้อนะครับเอาไป มือในการสปอนเซอร์และสร้างทีมนะครับและนี่ครับนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับท่านใดที่สั่งจองหนังสือ ดอกอินเตอร์นะครับหรือเด็กดอยโกอินเตอร์นะครับพบกันที่ออฟฟิศนะครับโรงพิมพ์จะมาส่งที่ออฟฟิศได้ 1,000 ฉบับก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้วันเสาร์นะครับวันจันทร์อีก ประมาณ 4,000 วันอังคารอีก 5,000 ก็รวม 11,000 ดีนะครับสำหรับที่ท่าน สั่งจองไว้นะครับก็ ติดต่อมารับได้นะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์ Power Network นะครับราย15 วันนะครับก็ไปหาซื้อนะครับแต่ผมยังหาซื้อไม่ได้เพราะมันหมด นะครับก็ไปหาซื้อไว้เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือครับทุกท่านครับนะครับต้องบอกว่าในระบบออนไลน์เนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าท่านติดตามอยู่นะครับ
ก็คือพอเราเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะคะ
ตัวเลขของสมาชิกในองค์กรที่เกิดขึ้นใน
หน้านี้จะมีเมนูที่อยู่ด้านล่างนะคะ
ออนไลน์เนี่ยนะครับตอนนี้ใน 1สัปดาห์เกิดขึ้นมาใหม่นะครับประมาณ 700กว่าท่านครับแปลว่าอะไรครับ
ถ้าอัปโหลดสมบูรณ์นะคะเพราะว่าอันนี้คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่พอนะคะ
แปลว่าเกิดขึ้นใหม่ใน
ก็คือโดยปกติแล้วจะมีรูปไมค์รูปวิดีโอรูปเมนูต่างๆนะคะ
ระบบออนไลน์เนี่ย เดือนละวันละ100 กว่ารหัส
ถ้าเราจะพิมพ์มันก็จะมีตรงให้เรา
100 กว่ารหัสนะครับวันมี 24 ชั่วโมงแปลว่า
กดเข้าไปตรงหน้าพิมพ์นะคะ
ใน1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ
แล้วก็เวลาเราจะออกนะคะ
จะ มี 4รหัสเกิดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็
ให้เรากด ตรงมุมสีแดงนะคะ LEAVE นะคะ
ทุก15 นาทีจะมีคนสมัครสมาชิกเข้ามาร่วมองค์กรทุกๆ10
ก็ให้เรากดตรงนี้มันก็จะออก นะคะ นี่ก็คือการเข้าสู่ห้องซูม กดออกก็คือออกมาหน้านี้เลยนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Home นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการเข้าห้องซูม ส่วนวิธีการใช้เมนูห้องซูมนั้น เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าตู้จะมาทำให้ดูอีกทีแล้วกันนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เป็นใจนะคะ ไม่สามารถเข้าไปสู่หน้าเมนูหลักของ ห้องซูมได้นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะก็ขอจบการบันทึกไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า เป็นวิธีการ เข้าห้องซูมนะคะว่าเข้าห้องซูมเราเข้ากันยังไง ส่วนโอกาสหน้านะคะจะมาพา ทำเมนูต่างๆในห้องซูมนะคะ ว่าตรงไหนใช้เปิดไมค์พูด ตรงไหนใช้ส่งข้อความหรือพิมพ์หรือเมนูต่างๆที่อยู่หน้าหลักนะคะ วันนี้ก็ขอจบ คลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้หวังว่าทีมงานคงจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ